สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คุณเลขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม
เอามาดูนะคะ วันนี้จะทำจะนวดหมูแดดเดียวค่ะ หมูหนึ่งกิโลกรัมแล่มาจากหมูสามชั้นนะคะ เครื่องปรุงจะมี เอามาดูนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะคุณเลขา
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายแดงครับผม ครึ่งทัพพีครับ อันนี้ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับผม อันนี้น้ำปลาครึ่งทัพพีครับ กระเทียมสับครึ่งทัพพีครับผม สุดท้ายน้ำมันงา น้ำมันงาธรรมชาติครับพี่น้อง หนึ่งทัพพีครับผม ใช้เวลานวด สิบห้า นาทีครับ มาดูกันครับพี่น้อง เริ่มเลย
เอานวดเลยค่ะคุณเลขาจัดการเลยค่ะ การนวดหมูแดดเดียวนี่ก็จะเป็นฝีมือคุณตำลิดตุลากันนะคะ คุณตำลิดตุลากันจะร้องเพลงให้ฟังค่ะ
ร้องเป็นชาติแล้ว
เอาเธอร้องได้หลายเพลงนะ สระเอกก็ร้องได้ ตอนสอน สอนนักเรียนเนี่ย เย่วเย่วเย่วทุกสระเลยคุณฤทธิ์ ทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมูที่แล่มาจากหมูสามชั้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เนื้อที่แล่มาจากหมูสามชั้น หนึ่งกิโลกรัมใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีค่ะ ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ กระเทียมสับครึ่งทัพพีหอมๆค่ะ หอมน้ำมันงา น้ำมันงาทำให้หอมแล้วก็นุ่มค่ะ กระเทียมก็ทำให้หอมเหมือนกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อแม่ที่พี่น้องที่เขามากดติดตาม วันนี้ก็จะมีคลิปสานตะกร้าของคุณพ่อนะคะ คลิปม้วนขอบปากนอก ม้วนขอบปากนอก ม้วนขอบปากรอบที่หนึ่งคุมพันไปไม่ทันค่ะ คุมพันไปไปทันม้วนขอบปากใน ม้วนรอบสองกับรอบสามค่ะ เมื่อตะกี้คุมพันไปถ่ายมาแล้วค่ะ ถ่ายทำมาแล้ว เดี๋ยวจะอัพให้ เอฟ ซี ดูค่ะ การม้วนขอบปากตะกร้ารอบสองกับรอบสาม ม้วนจะมีสามรอบนะคะ รอบแรกไปไม่ทัน พ่อเรียกอยู่แต่คุมพันมัว คุมพันติดอัดคลิปอยู่ คุมพันก็เลยไปไม่ทัน แต่ เอฟ ซี สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ คลิป การสานตะกร้าของคุณพ่อคุมพันค่ะ ณ เวลานี้ก็ถึงคลิปที่ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบ สามค่ะ วันนี้คือถึงห้าร้อยสี่สิบสามคลิปค่ะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ห้าร้อยสี่สิบสี่คลิปค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงเฮงปังปังสู้ๆ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านความยากลำบากต่างๆ เราก็ต้องอดทนค่ะ วันนี้ครูพันธ์ว่าจะไปไล่อ้อยไปอัปเดต ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เริ่มสีสวยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ สักสักหนึ่งเพลงค่ะ วันนี้คุณพันจะร้องเพลง วันนี้จะร้องเพลง สลายไม่ม้วนค่ะ <laughs> คุณตำเล็ดยิ้มเลยค่ะ <laughs> สระไอไม่ม้วนไม่ม้วน มีล้วนแต่คำของไทย สระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบ บอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบ นอไอในอ่านว่าในอ่านว่าใน สระไอไม่ม้วนไม่ม้วน มีล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบ บอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบ นอไอในอ่านว่าในอ่านว่าใน ต่อไปเพลงสระอะค่ะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระอะนั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตัวสะกดวิ่งไล่ขยับหลักมาไกลไกลชะขยับหลักมาไกลไกลชะช่างน่าแปลกใจแล้วไปอยู่ข้างบนจะปะละมะระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนจะปะมะระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคน ผัดผักคุณค่ามากล้นผัดผักคุณค่ามากล้นจงอย่าสับสนจดจำให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีสระอะ เป็นสระเสียงสั้นวางไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะคำที่ผสมสระอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศจะวิ่งไปอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำกออากะจออาจะตออาตะนออานะ จออาจะจะไม่ตีจะ คออาคะชออาชะ โมอามะนออานะนี่ค่ะแจกลูกแบบนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ต่อไปคมพันธ์จะร้องเพลงสระโอค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย สระโอนำหน้าใครใครสระโอนำหน้าใครใคร ประสมต่อเต่าลงไป ประสมต่อเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโตรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโตชักแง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 กชักแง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 ก ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยสระโอนำหน้าใครใครสระโอนำหน้าใครใครประสมต่อเต่าลงไป ประสมต่อเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโตรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโต ชักแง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 กชักแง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 ก สระโอวางไว้ เอ่อหน้าพยัญชนะต้นนะคะตอโอโตอโอโอจอโอโจทอโอโถ คอโอโค แจกลูกสะกดคำค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ต่อไปคมพันธ์จะท่องบทอาขยานให้ฟังค่ะบทอาขยานกาดำค่ะผู้ประพันธ์ก็คือนายแก้วค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่ แน่ พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย บทอาขยานกาดำนะคะ ก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ กาจะรักเพื่อนรักพวกพ้องนะคะ เมื่อเจอเหยื่อเมื่อพบเหยื่อเขาก็จะร้องเพื่อนมา ร้องเรียกเพื่อนมากินค่ะ แล้วก็จะมีน้ำใจนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็สอนให้นักเรียนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นต่อเพื่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ผ่านความยากลำบากค่ะ เราจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปค่ะ บทอาขยานต่อเลยค่ะ รักษาป่า ผู้ประพันธ์ก็คือนภาลัย สุวรรณธาดาค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอย เป็นสุขเสียง คนขาว ราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่า พาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรค นับเป็นโชค สุขสำราญ อากาศ ไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่า เหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทน จากคำประพันธ์รักษาป่านะคะ ผู้แต่งก็คือรองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานะคะ ที่กุมพันธ์ขออนุญาตหยิบยกบทอาขยานรักษาป่า ฉันทลักษณ์เป็นกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ ข้อคิดจากเรื่องก็คือให้เรารู้จักรักษา ต้นน้ำ ป่าไม้เป็น แหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารนะคะ เราควรที่จะรักษาต้นไม้ป่าไม้ช่วยกัน หาก ต้นหากมีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ สัตว์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตก็จะได้พึ่งพาอาศัย แม้กระทั่งคนนะคะ คนก็ยังพึ่งพาอาศัย ต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีคุณค่ามากเลยนะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแล้วก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า นะคะทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะ เราควรที่จะอนุรักษ์ ป่า ช่วยกันปลูกป่าแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่านะให้คงอยู่สืบไปนะคะ เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ให้สิ่งมีชีวิตได้พึ่งพาอาศัยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ